แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เอาครับ คู่ที่ 4 ประจำวันนี้ครับสิงห์ขาวครับอยู่ในเสื้อสีม่วงครับคาดขาวครับพบกับทางด้านซึนามิครับ มาในเสื้อกั๊กครับสีส้มครับสีเสื้อเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้นเลยต้องมีทีมหนึ่งที่ต้อง เสี่ยงทายขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นทางด้าน ซึนามิเนี่ยครับต้องใส่เป็นทางด้าน เรียกกัปตันทีมสองทีมมาฟังกฎกติกากันนิดนึงครับ เพิ่มเติมครับ20 นาทีแรกกำลังเริ่มขึ้นครับ ดูว่าวันนี้จะเป็นใครครับแหมซึนามินี่ต้องบอกช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีจริงๆครับทีมกันหน้าสิงห์ขาวครับนี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ตบเท้าเข้าสู่ FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายนี่แหละครับ โดยยึดผู้เล่นเนี่ยต้องบอกเป็นต่างชาติ ซะส่วนใหญ่ครับ4 คนเนี่ยนำโดยบัมบ้าอาบาสครับโรเจอร์แล้วก็ทางด้าน ซานุโก้ครับ ส่วนทางด้านซึนามิเนี่ยครับดาวต้องบอกว่าสตาร์ประจำทีมนี่คือหมายเลข10ครับเป็นทางด้านปอนะครับ วันนี้ดูแผนที่มาใช้กับทางด้านสิงห์ขาวครับ โอ้โหแล้วดู จะแหวกมาเองเลยครับ ปอนออกไปด้านขวาบิ๊ก จริงๆเนี่ยบอกแผนมาบอกว่าจะตั้งรับครับแต่ตอนนี้ต้องดูจะตั้งรับยังไงอยู่โอ้โหแล้วแย่งไว้จากเท้าได้ครับให้ไม่ผ่านนะเก่งยังดักทางไว้ถูกครับโอ้โหแล้วขยันจริงๆครับเสียแล้วลงมาไล่ช่วยไล่ครับทางด้านสีขาว พุ่งมาตรงกลางเบนดีดให้ปอน ข้างหน้าเนี่ยมีซานุโก้อยู่ต้องชะลอตัวเองครับแม่ เข้ามาตรงกลางให้แล้วลูกนี้ไม่ผ่านนะครับเอาครับมาถึงแบมบ้า นี่สูงยาวเข่าดีจริงๆครับ โอ้โหข้างหน้านี่ใช้ทางด้านแยกและทางด้านปอนครับดูว่าคู่อันตรายเหมือนกันครับ ก็เลือกที่จะเล่นเกมตั้งรับก่อนครับอยู่ในแดนตัวเองรอทางด้านสิงห์ขาวเนี่ยเข้ามาในแดนแล้วค่อยไล่ครับแล้วจะเจาะไว้ตรงกลางไม่ผ่านนะแบมบ้า สวนขึ้นมาปอนมีความเร็วเหมือนกันครับไปทางด้านซ้ายแยก ตัวต่อตัวลูกนี้ครับได้ทุ่มด้วยครับเป็นทางด้าน สิงห์ขาวเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าดูข้อมูลสถิติที่ผ่านมาต้องบอกว่าสตาร์ทมาเนี่ยสิงห์ขาวสตาร์ทในลีกเนี่ย2แมตช์เนี่ยแพ้2แมตช์เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทำความคุ้นเคยกับสนามแล้วเก็บได้มาเป็นกอบเป็นกำนะครับตอนนี้ แล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆครับในส่วนของ FA ครับเนี่ยก็เข้ารอบส่วน ไปแล้วด้วยครับ8ทีมสุดท้ายครับ การแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกว่า FA ครับเนี่ยจะรอลีกทางด้านไทยเตะเนี่ยจบเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราจะทำการแข่งขันในวันจันทร์และวันอังคารพร้อมกันเลยทีเดียวครับ สันโกเจาะไปตรงกลางไม่ผ่านครับ ใช้อาบัตเนี่ยไปยืนหลังเหมือนเดิมครับ ปอนล็อกลูกนี้ไม่ผ่านเหมือนกันนะโอ้โหพยายามจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันนะใช้ปอนเนี่ยครับเป็นตัวทะลุทะลวงครับ แต่ลง หาจังหวะยิงไม่ได้ครับแบบบ้าลูกนี้หมุนกลับมาก็โดนทางด้านปอนเอาครับด้านหน้านี่ปอนเนี่ยเป็นคนทะลวงขึ้นไปครับ ด้านหน้านี่ทิ้งให้ทางด้านปอนเนี่ยคนเดียวเลยครับ โอ้โหดูแล้วก็จ่อไม่ง่ายนะครับตอนนี้สิงห์ขาวจะตักลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะครับโอ้โหหมายมั่นปั้นมือ1คะแนนเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ลงมาบัญชาเกมแดนกลางเองเลยครับทางด้านโว กระจกลูกนี้ยังไม่ผ่านครับบิ๊กเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ใช้กำแพงเหมือนกำแพง2ชั้นนะครับทางด้านซึนามิ ทิ้งศูนย์หน้าตัวเร็วความเร็วจี๊ดไปเลยครับ ต่อจังหวะฉาบฉวยพอโอ้โหแล้วเบิ้ลลูกนี้ยังกลายเป็นดีด้วยครับแต่ลบหาจังหวะยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ผ่านมาประมาณเกือบ4 นาทีครับจังหวะจ่าๆเนี่ยยังไม่มีเลยครับทางด้านสิงห์ขาวครับ โอ้ทำการบ้านมาดีครับทางด้านซึนามิครับ วันนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยมีให้ใช้สอยอยู่ข้างสนามเนี่ยพอสมควรเลยครับ จังหวะจะสวนกลับนี่ต้องเน้นเลยครับทางด้านซึนามิ ต่อมาเอาจากนั้นสายจับแล้วแลกไม่ดีลูกนี้โอ้โหโดนสะกิดจากด้านหลังนะผู้ตัดสินเป่าให้เป็นฟาวล์ครับ ถ้าจังหวะทำฟาวล์ก็รู้ตัวทางด้านเบนเข้าไปขอโทษขอโพยนะ ดังบ้าครับ จริงๆเรื่องน้ำจิตน้ำใจนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ครับ ทุกคนก็จะมีอยู่แล้วครับ เรือกำแพงมาถึง3คนเลยครับ4คนเลยครับโอ้โหทีนี้ดูว่าจะสู้ยังไงครับ หญิงก็ติดบล็อกครับลูกนี้ได้ลูกพุ่มครับ แบบว่าไปได้ครับหลุดโอ้โหริมเส้นลูกนี้ยังโดนสกัดทิ้งได้ครับ ยิงใบไก่เลยครับลูกนี้โอ้โหเลือกตัดสินใจยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบแล้ว เอาได้ก็เห็นบอกว่าขอ ทุ่มนึงก็เลยเอา6 โมงทุ่มนึงแต่เอาวางไว้5 โมงก็ได้เพราะมันเตะ ไม่ได้เช้าหรอก5 โมง โอเคครับเจอกันครับ แล้วไม่ให้ออกด้วยครับลูกนี้โอ้โหแต่สุดท้ายเนี่ยครับแต่เองออกเองเลยครับ อาบัสเนี่ยพยายามจะเติมขึ้นใหม่ครับลูกนี้ แล้วของผู้ตัดสินนะลูกนี้ได้ฟาวล์ด้วยครับ วางยาวเอาครับบอลโอ้โหยังไม่ทันนะลูกนี้ บอลมันเด้งเข้าทางนั่นสิงห์ขาวมากกว่าครับแล้วยิงไกลลูกนี้ล้มตัวก็เช็คระยะเรียบร้อยครับ วางยาวอีกทีครับลูกนี้ยังโหม่งได้ โอ้โหแล้วดูแบมบ้านี่ จังหวะขึ้นมาเอาครับแบมบ้าทางด้านขวาล็อกเนี่ยจริงๆขนาดเท้าซ้ายไปอีกทีนึงก็ไม่ผ่านครับ ตัวต่อตัวปอน โอ้แล้วคืนไปลูกนี้ให้เป็นลูกเตะมุมด้วยครับทางด้านซึนามิครับ แล้วดูว่าใครจะขึ้นไปครับเนี่ยเล่นรับกันหมดเลยนะทางด้านซึนามิ ต้องหวังครับจากลูกแบบนี้นะครับ set play น่าจะสู้ไม่ได้ครับมาเน้นนั่น set piece ครับตอนนี้ขยับเข้ามาโวให้แย้งอีกทีหนึ่งมาตรงกลางเอาได้จังหวะยิงเท้าซ้ายก็ไม่ดีครับลูกนี้ติดบล็อกเบรกยิงลูกนี้โอ้โหรีบร้อนไปนิดนึงครับ แต่ที่แล้วเนี่ยครับเป็นคนทำประตูครับ ช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยไล่ตีเสมอกัน มิดฟิลด์มาก่อนนะสุดท้ายต้านทานไม่ไหวครับแล้วก็แพ้ไป2-1ครับ งานหนักจริงๆครับวันนี้เจอหน้าสิงห์ขาวครับ ต้องบอกว่าโอ้โหแล้วนี่ทะลุมาเองแล้วแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ยืนจดๆจ้องๆสองคนแล้วแหวกเข้ามาตรงกลางนี่หายไปเลยครับ โอ้โหประตูนี้นี่ยืนดูทั้งทีมเลยครับจริงๆนะทางด้านซึนามิ เอาประตูขึ้นนำไปเรียบร้อยแล้ว1-0ครับสิงห์ขาวครับมาจากซานุโก้เนี่ยครับตอนลุยขึ้นมาแล้วก็ยิงเองเลยครับ เอาตัดได้แล้วครับมาที่แปป้า ดึงออกโอ้โหแล้วดูว่าขายาวไม่รู้จะไปยังไงดูยังทำชิ่งกันแล้วโอ้โหแก้ไขกันมาดีครับ ทำชิ่งกันอีกแล้วครับ บอล 1-2เนี่ยเพื่อนทั่วสนามครับแล้วเปิดรับไก่มาทางด้านโรเจอร์ลูกนี้ไม่ถึงครับ เบคตัดได้ทะลวงขึ้นมาเองนะครับเบค จังหวะนี้โอ้โหโดนบังมิดเลยครับ แข็งแกร่งนะธนาอาบัต ดูแบบว่าใหญ่กว่าแล้วหมุนหนีได้แล้วโอ้โห2 คน 3 คนนี้เอาไม่อยู่เลยครับ ต้องกระตุ้นและให้กำลังใจกันครับตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ซึนามิมีเนี่ยคือต้องบอกว่าทีมเวิร์กอยู่แล้วครับ วันนี้เจอด้านสิงห์ขาวนี่ต้องบอกว่า ทั้งทีมเวิร์กความสามารถเฉพาะตัวมาหมดครับทางด้านสิงห์ขาว ดีขึ้นกลับมาซานุโก้คนทำประตูครับ คืนกลับมาตั้งอีกทีนึงเอาครับทำชิ่งกัน 1-2 มาทางด้านขวาแล้วโรเจอร์เนี่ยอยู่ด้านซ้ายไม่ได้บอลนะลูกนี้ชิปปักหน้าประตูก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แยกโอ้โหแล้วลูกนี้นะได้ทุ่มด้วยครับทุ่มมาโวเบิ้ลมา แล้ววิ่งเข้ามาโอ้โหลูกนี้ปั๊มบอลเอาชนะได้ครับ แล้วยาวครับโอ้โหลูกนี้ยังแก้ไขได้ครับแจ็ค แล้วแจ็คลูกนี้ไม่ได้มองบอลครับแม่เพื่อนก็รีบทุ่มไปหน่อยนะนั่นโวให้กับมาโว ดึงกลับไว้เล่นเองแล้วดูว่าโอ้โหยังได้ด้วยครับปอน ล็อกเข้าตรงกลางไม่ผ่านครับแล้วจะไปเองอีกทีนึงไม่โดนทางด้านซานุโก้มาแล้วครับโอ้โหแหวกมาคนเดียวเลยครับ ไปด้านซ้าย หมุนลูกนี้ให้แล้วย้อนหลังไปเยอะเลยครับ ต้องลงมาช่วยด้วยนะทางด้านปอดฉันรอไว้ครับ เคลียร์มาแยก โอ้โหแล้วไม่ดีอะลูกนี้ มาครับแบมบ้าซ้ายดีดให้อาบัตโอ้โหนี่เติมมานี่อย่างกับฟุตบอลใหญ่เลยครับ นี่สุดริมเส้นจริงๆครับแล้วก็จะพยายามจะตกเข้ากลางให้เพื่อนนะแล้วข้างสนามครับขอเปลี่ยนตัวเลยครับ เริ่มต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วนั่นสึนามิครับ ตำแหน่งแรกที่เปลี่ยนตัวไปเป็นทางด้านโวครับ เอาทางด้านเบิร์ดลงมาครับอีกคนที่กำลังจะยืนรออยู่ยังเป็นทางด้านหนุ่มครับน่าจะลงมาแทนทางด้านเบนซ์ครับ น่าจะปรับมาเล่นใช้ศูนย์หน้า2คนแล้วครับต้องบอกว่าหนุ่มนี่เป็นคนที่เล่นศูนย์หน้าแล้วก็เล่นทำประตูได้ค่อนข้างดีครับ ตอนนี้3คน3ประสานแดนหน้าดูว่าต้องสอดประสานกันให้ดีกว่านี้ครับหนุ่มมาที่ปอนลูกนี้แล้วโอ้โหเล่นไม่ได้ครับพยายามจะฟ้องครับเอาลูกฟาว1-0นะครับตอนนี้ข้างสนามสึนามินี่ต้องช่วยกันแก้เกมครับตามหลังแค่ลูกเดียวยังมีโอกาสครับ ปอนจับลูกนี้แล้วยาวครับโอ้โหโดนแบบบ้ามาตรงกลางไปเองครับขายาวจริงๆครับแบบบ้าซานุโก้ตักไปลูกนี้แล้วมงโอ้โหนี่กลายเป็นมงเกือบเข้าโกตัวเองครับ ยังดีผู้สาวตัวนี้ยังปัดได้ครับแม่ทางด้านเก่งนี่เกือบแล้วครับ เกือบจะไปมอบของขวัญให้แล้วแม่ โอ้โหลูกเดียวนี่ก็หนักข้อแล้วครับตอนนี้แล้วเปิดเล่นๆมายิงโอ้โหติดปอกก็ลูกนี้พยายามจะฟ้องเอาแฮนด์บอลนะแบบบ้า ไปเองไม่ผ่านครับ ปิ๊กกระโดดหลบได้ลูกนี้ หลายๆคู่เนี้ยที่จบไปเนี่ยต้องบอกว่าบอลเนี่ยไม่ขาดเท่าไหร่ครับ โอ้โหแล้วให้มาลูกนี้นี่ ก้าวไปไม่ถึงนะทางด้านหนุ่ม จริงๆเนี่ยให้ตามเสียงเลยทางด้านปอน นี่ต้องบอกให้ตามสัญชาตญาณจริงๆครับเห็นเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วก็ให้เลยครับ ไม่เรื่องลังเลอยู่แล้ว ทำชิงเบิ้ล โอ้โห 1-2 นี่อยู่ในแดนตัวเองแล้ว พลิกลูกนี้ปิ๊กเอาตัดได้ครับลูกนี้ปอนให้ตรงกลางไม่ผ่านอีกแล้วครับจริงๆอ่ะถ้าผ่านไปเนี่ยหนุ่มนี่วิ่งทำทางให้แล้วครับ แล้วดูแบมบ้าโชว์เลยครับโอ้โห ทักษะส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ โรเจอร์พลิกลูกนี้เข้าซ้ายจริงโอ้โหลูกนี้ไม่ได้เข้ากรอบเลยครับ โอ้นี่ทีมนี้ต้องบอกว่าลงเล่นทีไรเนี่ยคนดูนี่เต็มจริงๆครับ ทีมที่เรียกเสียงฮือฮาเนี่ยขอบสนามเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีวันดีคืนนะครับแล้วก็สามารถปรับตัวกับสนามนี้ได้อย่าง ตอนนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ดีจริงๆครับ ลงมาใหม่แล้วตอนนี้ลงมาแทนทางด้านบิ๊กครับ เหลืออีกประมาณ4 นาทีครับตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวครับซึนามิ กระโดดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับ แล้วนี่เขาไปแย่งกัน2 คนได้ด้วยครับบอลยิงโอ้โหแล้วผู้รักษาประตูล้มนี่ดักถูกทางเลยครับ เหนียวแน่นจริงๆครับ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้กินง่ายๆแน่นอนนะ แต่เวลาเล่นบอลเนี่ยต้องบอกว่าทั่วสนามจริงๆนะสิงห์ขาวกระโดดมาลูกนี้ แรงไปครับโอ้โหแล้วมีอาการบาดเจ็บว่าลูกนี้ เดี๋ยวเช็คอาการนะ เติมลงมาแล้วเนี่ยเป็นทางด้านมดเนี่ยลงมาแทนทางด้านแยกด้วยครับโอ้โหแล้ว2 คนไปง่ายๆ3 คน ทะลุมากลางโอ้โหแล้วลูกนี้ไม่ให้เพื่อนครับ เลือกที่จะยิงเองครับ ได้ทีหนึ่ง ซาลูโก้ข้ามมาแบบบ้าทางด้านขวา เขี่ยเข้าซ้ายหาจังหวะยิงแม่เบิ้ลอีกทีลูกนี้ก็ไม่เข้าโอ้โห ไม่ได้จังหวะยิงครับแบมบ้า ตอนนี้กลายเป็นทางด้านซึนามิที่ยืนมองทางด้านสีขาวเล่นบอลเลยครับ จังหวะเติมขึ้นมากัน 3-4 คนเองครับผู้เล่นต้องบอกว่าเป็นผู้เล่น ใช้ผู้เล่นต่างชาติเนี่ยแหละครับ
สิงห์ขาวครับ สิงห์ขาว ครับผม
รู้มาอีกแล้วผ่านต้องลูกกาไม่ผ่านนะลูกนี้เป็นทางด้านเก่งนี่ยืนจังก้าแล้วสกัดทิ้งออกข้างก่อนครับ2 นาทีเศษๆครับที่เวลาแรกยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวครับซึนามิ สิงห์ขาวนี่มาครบจริงๆครับแทบทุกแมตช์ครับ4ผู้เล่นเนี่ยครับเอามาถึงทางด้านขวาแม่บ้าโยกเข้าซ้ายงานหน้ายิง ดูใจเย็นจริงๆครับทำชิ่งอยู่หน้าประตู โอ้โหแล้วไม่หามีใครยิงเนี่ยครับ คนดูข้างสนามนี่ลุ้นก็ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเมื่อไหร่จะยิงสักทีครับ นี่แกต่อบอลจนเอาลิ้นดูดเข้าเลยไงนะสิงห์ขาวใจคอนี่ไม่ยอมยิงครับ ไปถึงหน้าปากประตูในกรอบเขตโทษแล้วครับ โอ้โหข้างสนามนี่แทบจะเอา อยากจะลงไปยิงเองเลยครับ โรเจอร์โอ้โหแล้วพลิกหนีมาได้2 3 4 คนเลยครับ ดูแบมบ้าอีกทีครับแบมบ้ากับโรเจอร์ดูกระดกหลบลูกนี้หมดโอ้โหแล้วยังไปได้ด้วยแบมบ้า พี่ส่งรอบตัวจริงๆครับเปิดไปตรงกลางไม่ผ่านครับ ซานูโก้กลับไปคืนตั้งกันใหม่ครับมาที่อาบัตทางด้านขวาลูกนี้แล้วยืดสุดขาโอ้โห ยืดสุดขาแล้วครับ บอลชิปไปทางด้านขวาเอาครับเบิร์ดเติมมาลูกนี้ยิงโอ้โหจังหวะยิงกับจังหวะยันครับ นี่ครับพยายามจะบอกว่าบอลครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปิดปุ่มเข้าไปตรงนี้ครับอันตรายครับทางด้านโรเจอร์ต้องระวังกันนิดนึงครับ จับถูกจังหวะจริงๆเนี่ยยันเข้าไปอย่างเงี้ยหักได้ครับต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นกฎกติกาที่นำมาใช้เนี่ยต้องบอกว่าก็เพื่อจะ save ตัวผู้เล่นอยู่แล้วครับไม่อนุญาตให้สไลด์ครับเพื่อป้องกัน การบาดเจ็บที่รุนแรงครับ ฟรีคิกครับมีโอกาสตามตีเสมอแล้วครับตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับยังไม่รู้ทดเวลาบาดเจ็บครับผู้ตัดสินให้สัญญาณมา1 นาทีครับแล้วเขี่ยมาหนุ่มโอ้โหเหมือนไม่รู้กันนะลูกนี้ตีเสมอสำเร็จครับ โอ้โห ลูกนี้วิ่งเข้าไปแล้วจริงๆเนี่ยเหมือนได้ยิงขวาครับแล้วเพื่อนให้มาโอ้โหนี่ยังเบรกตัวได้ครับไอ้รุ่นนี้มันใส่ดีจริงๆครับเบรกให้ยิงด้วยซ้ายดีครับ โอ้โหตีเสมอสำเร็จครับ1-1ครับเอาครับแม่ต้องบอกว่าต่อยน้อยแต่ต่อยแรงจริงๆเอาแล้วหลุดมาบอล จังหวะนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหนี่ท่านโดนมานี่ต้องบอกว่าสิงห์ขาวนี่ประมาทจริงๆครับลูกนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับย้ำเลยครับ1 นาทีเท่านั้นครับแล้วดูให้กันเกือบขาดอีกแล้วตอนนี้ได้ใจครับแต่น่าจะไม่เอาครับตัดได้ครับ2-2เลยครับตัดสินใจยิงและชนเสาครับโอ้โห นี่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำช่วงท้ายด้วยครับ เอาครับตอนนี้ปูดหนาครับได้ใจจริงๆครับบอล แล้วบอลโอ้โหสุดท้ายออกไปแล้วครับ ให้เป็นด้านซึนามิได้ทุ่มด้วยครับเกือบแล้วครับ2 จังหวะติดๆครับ โอ้โหผิดพลาดนิดเดียวสิงห์ขาวนี่เกือบแล้วครับ จังหวะ ดูเหมือนไม่มีอะไรซึนามิมาโอ้โหแล้ว เอาตัวเนี่ยหันให้เลยเอาฟาวครับ แลมบ้าครับให้มานะหน้าเคาน์เตอร์ครับ พยายามจะมาเล่นสั้นๆลูกนี้โอ้โหแล้วเล่นแล้วอันตรายครับแต่พุทธศิลป์นี่เป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับพักดื่มน้ำแก้เกมกันไปก่อนครับ เสมอกัน